อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอ ตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เผลอเอาไปคิดละเมอพอรู้จักก็อยากจะทักทาย
เอาไปคิดละเมอ เพลงนี้ดีกว่าทุกคน
To be young and in love in New York City. To not know who I am, but still know that I'm good long as you're here with me. To be drunk and in love in New York City.
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
Burning through the hours talking.
สวัสดีครับ
I like me better when I'm with you. I like me better when I'm with you. I knew from the first time I'd stay for a long time, 'cause I like me better when, I like me better when I'm with you.
แม่ก็คือไม่นอนหรอหรือว่าอะไรหึ พรุ่งนี้ไม่ขายของหรอหรือว่าอะไรหึ แม่ ทุกคนเราจะให้ฟังเพลงนี้เพลงนี้น่ารักมากครับ
ชอบกว่านี้คงไม่ได้แล้วให้มากกว่านี้คงไม่ได้แล้วจริงๆอะไรก็กลายเป็นเสียงเธอมองอะไรก็กลายเป็นหน้า
เริ่มหิวแล้วอะเหมือนจะ <laughs> เหมือนว่า
ไม่ว่า
จะได้ลงไปเซเว่นแน่นอนเลย
ไป คงจะไปเหมือนใครจะหยุดฉันได้ That's alright I gonna miss you That's alright I gonna keep right อย่างน้อยก็ยังมีสิทธิ์ได้คิดถึงเธออย่างน้อยก็มีความสุขที่แอบเพ้อซ่อนเอาไว้ ง่ายดีมีเท่าไรจะให้
มีใครอยากให้เราเรื่องอะไรไหม
นี้ก็มีความสุขดีนี่นะ
ชวนคุยก็ได้ มีใครว่างวิดีโอคอลไหม
Oh no ต้องชอบแค่ไหนที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็ยังต้องเจอ รู้ไหมว่าใจฉันอยากจะกอดเธอไว้ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจอยากอยู่ใกล้ นานให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉันอยู่ My heart is stuck on you
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ไม่หวังจะยืนตรงนั้นในหัวใจ
สวัสดีครับพี่
แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจขอแค่
เพลงนี้ดีกว่า เพลงนี้ดีกว่า
ดีนะ
คอไม่ได้พวกพี่ไม่ได้แต่งหน้าอ๋อ <laughs> พี่ใช้ฟิลเตอร์ดีผมก็ยังใช้ฟิลเตอร์เลย ที่จริงหน้าผมโซมากพี่แบบ โซมมากอะ เพราะฟิลเตอร์ช่วยผมไว้ Baby ฟิลเตอร์ก็ปิดไม่ได้ แฮ่ พรุ่งนี้ก็ต้องกลับไปอ่านหนังสือทุกคน ต้องอ่าน เศรษฐศาสตร์มหภาคเร็ว สวัสดีครับ ใครมีซีรีส์อะไร แนะนำมั่ง ช่วงปิดเทอมว่าจะไปดู แต่ว่า <laughs> เรื่องที่มีอยู่ยังดูไม่จบแบบบางครั้งแบบ เราดูถึงตอนนี้มันโอเคแล้วเราก็ไม่อยากดูอีกอย่างเรื่อง True Beauty อ่ะแล้วก็ยังไม่ได้ดูอีก2ตอนเพราะเรารู้สึกว่า มันคู่กับ ตัวพระรองก็ถือว่าจบแล้ว เคยเห็นพี่ดึงยางตอนม.5 ม.6 ป่ะ หรือม.อะไรจำไม่ได้แนวกินลำบากป่ะพี่ใช่ทุกคนเราเคยดึงฟันแบบ ดึงตรงนี้ ลากมาตรงนี้แล้วก็ดึงตรงนี้ลากตรงนี้แล้วก็ดึงตั้งแต่ตรงนี้เข้ามาตรงนี้แล้วก็ดึงตรงนี้เข้าตรงนี้แล้วก็ดึงตรงนี้เข้าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เข้าตรงนี้ ต้องม้วนยางมัดด้วยกันแล้วก็ดึงสี่เส้นอย่างนี้ทุกคน แบบเวลากินอะไรก็ต้องดึงอีกดึง จนถึงป่านนี้เราก็ยังจัดฟันไม่เสร็จเลยทุกคน เป็นเวลา ประมาณจะ5 ปีแล้ว ตอนแรกกันดัดตั้งแต่มัธยมเพื่อแบบขึ้นมหาลัยมาจะได้เอาเหล็กออกอะไรเงี้ยแต่ จนป่านนี้ก็ยังไม่เข้าฟันก็ไม่ได้เยินนะแต่แบบเหมือนหมอ ดึงตอนแรกดึงเข้าไปมากแล้วอะไรเงี้ย แล้วเขาก็แบบ ฟันข้างล่างมันน้อยแล้วฟันข้างบนมันเยอะเขาก็เลยต้องแบบ ถอนฟันเพิ่งมาถอนฟันข้างบนอีก2 ซี่แล้วก็ดึงใหม่อีกรอบก็เลยแบบ นั่น No one for you Love Alarm ซีซั่น2เลยฮะ ซีซั่น1ก็ยังไม่ได้ดูเลยครับ มันเกี่ยวกับอะไรเอ่ย เพลงนี้ดีกว่าเพลงแจ้งเกิดของเราทุกคน เป็นเพลงแรก ที่แกะเองนะครับ จำได้เลยเพราะว่าต้องไปแข่งดาวเดือนของโรงเรียน ก็เลยต้องนั่งแกะเพลงนี้เป็นเพลงแรกเพลงเกาหลีเพลงแรกที่แบบแกะจริงจัง แต่ว่าเต้นออกมามันก็ <laughs> ฮาชิมา หนูกำลังตั้งใจรอดูแปลรักภาคสอง อ๋อ ใช่ภาคสองก็ขอให้เพลงดีเหมือนภาคแรกนี่ชอบเพลงภาคแรกมากเลย มันแบบเนื้อเรื่องก็ดี ภาคสองน่าจะเกี่ยวกับมหาลัยปะ ฮาชิมะ ตีหนึ่งอะทุกคนพรุ่งนี้ไม่ทำงานไม่เรียนกันหรอ นอนไม่หลับแหละดูออก ใจจริงก็เหมือนจะง่วงแต่ก็แบบ แต่ก็ยังไม่อยากนอน
ไม่เคยมีใครเลยทำฉันเป็นได้อย่างนี้วันคืนที่น่าเบื่อมีชีวิตขึ้นทันทีแค่มีเธอเข้ามา แค่นี้
แนะนำคาเฟ่บางแสนหน่อยครับ คาเฟ่บางแสนเหรอครับก็ ร้านที่แบบดีๆก็ ร้านขนมหน้ามนนะทุกคน นี่รู้สึกว่าถ้าไปตอนเย็นๆนะแล้วก็แบบ อากาศดีๆเงี้ยแสงจะสวยมากทุกคนรูปแรกๆที่ แต่งอะอยู่ข้างล่างสุดของ IG อะนั่นแหละรู้สึกว่าแบบ แสงก็สวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบวิวก็ดีเหมือนเขาเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ตลอด แต่คนเยอะเลยขนมก็อร่อย ก็เป็นคาเฟ่แรกที่แบบที่นี่ไปด้วยเพราะว่าตอนแรกที่แบบ ยังไม่ได้เรียนที่เนี่ยมาเที่ยวอะไรเงี้ยน้าก็พามากินคาเฟ่นี้ตลอดอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกแบบ ตอนแรกๆที่มาบางแสนนะก็ไม่คิดว่าจะได้เรียนที่นี่หรอก แต่รู้สึกผูกพันบางแสนเพราะว่ามาบ่อยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมาเที่ยวมา ไม่นึกว่าจะได้เรียนเหมือนกัน <sighs> มอบูดีทุกอย่างคนจริงสังคมก็ดี แบบ สถานที่ก็ดีเลยอย่างเงี้ยยิ่งตึกเนี่ยเป็นแบบตึกใหม่ด้วยอะไรเงี้ย รอบข้างก็แบบก็ดีเลยมีแต่ร้านขนมของกินที่เที่ยวไม่เบื่อทุกคนไม่มีทางเบื่อ แต่แบบอย่างเดียวที่ไม่ดีก็คือ <laughs> สาขาที่ตัวเองเรียนอยู่บัญชีมันยากไป คือแบบ ตอนแรกใช่ไหมตอนแรก อะบัญชีกลางสองอะช่วงสอบกลางภาคอะเนี่ยวางแผนไว้แล้วว่าแบบ ว่าจะอ่านวันไหนอะไรเงี้ยแล้วอยู่ๆมันก็มีงานกระทันหันที่ต้องไปกรุงเทพอะทุกคนนั่นแหละงานนั่นแหละ แล้วมีถ่ายอีกก็แบบอ่านบัญชีกลาง สองกลางภาคได้แค่2 วันเองทุกคนซึ่งมันแบบไม่มีทางอ่านทันอยู่แล้วนี่ขนาดอ่าน อันเนี้ยอ่านตั้งอาทิตย์นึงอะไรเงี้ยมันก็แทบจะไม่ทันอยู่แล้วแล้วยิ่งอันนั้นอะแค่สองวันที่ต้องอ่านแล้วแบบมีเวลาแบบตอนกลางคืนอีกหลังจากถ่ายเสร็จอะไรอย่างเงี้ย แบบ แล้วมันสอบวันอาทิตย์มั้งแล้วสอบออนไลน์ด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบมันมีบทนึงที่ยังไม่ได้เรียนเลยอะไรเงี้ยแบบมันไม่ทันจริงๆอะทุกคน บทเก่าๆก็แบบยังอ่านไม่จบอะไรเงี้ย คะแนนกลางภาคมันก็เลยได้น้อยน้อยแบบไม่ผ่านครึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้ว ปลายภาคต้องทำให้ได้เกินครึ่งอะถึงจะผ่าน F ทุกคน ก็คือถ้าไม่ผ่าน F อะเราก็ต้องเรียนวิชานี้ใหม่แล้วก็ไปฝึกงานช้าแล้วก็จบช้าอีก1 ปีทุกคน ก็เลยแบบ อย่างที่เห็นนะทุกคนก็เลยต้องอ่านนะเพื่อให้มันผ่าน นี่จะนอนแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับ ที่ได้ cast พี่ได้ cast เข้าซีรีส์ไหมอ่ะหรือมีแมวมองดึง ไปเข้า อ๋อคือตอนแรกอ่ะพี่ถ่าย TikTok <laughs> ช่วงโควิดแหละถ่าย TikTok ลงคลิปเต้นอะไรเงี้ยแล้วพี่วุฒิเขาก็มาเห็นพี่ผู้จัดการเขาก็มาเห็นเขาก็เลยแบบว่าให้ไปลองซีรีส์ดูอะไรเงี้ยลองเล่นลอง cast ดูได้ cast ครับ cast เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่เขาจะดู character ให้เข้ากับบทมากกว่าอะไรเงี้ย นี่ว่าแบบ จะไปลองช่วงปิดเทอมว่าจะลองไปหาซีรีส์ cast ดูเหมือนกัน ที่จริงนับ10จะจูบนี่ก็ยื่นไปนะทุกคน <laughs> แต่ว่าไม่ผ่านเพราะไม่ตรงกับบทเลย ช่วงนั้นหน้าโทรมด้วยอะไรเงี้ย นี่ก็แบบอยากลอง เล่นซีรีส์ที่แบบ เป็นตัวหลักๆมากกว่านี้แบบว่า เขาเรียกว่ายังไงแบบอยากโชว์ศักยภาพงี้เป็นไง นี่ว่าจะไปหาแคสอยู่เดี๋ยวไปบอกพี่วุฒิอะไรเงี้ย
ทำฉันเพ้อลอยไปทุกครั้งที่ต้องลา ทำใจฉันวุ่นวาย ให้ถึงพรุ่งนี้เลยได้ไหม
เรียนปีไหนจะจบปี2อะครับใช่อีกแค่ไม่กี่วันก็จะจบปี2เราก็จะผ่านไปครึ่งทางอะทุกคน ดีใจมากไวมากไวเหรอนี่ว่าช้านะ แต่ช่วงปีหนึ่งเป็นอะไรที่แบบสนุกมากทุกคนปีหนึ่งคือแบบ อยู่หอใน แบบเที่ยวแบบโอ้โหแบบเป็นอะไรที่แบบท้าทายแบบเปิดใหม่มาแบบ ต้องไปนู่นคนเดียวไม่เคยแบบไปไหนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยวไปแบบ ไปทำงานส่งงานอะไรแบบซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยแบบปีหนึ่งเป็นปีที่สนุกสนุกแบบสนุกมากทุกคน ทั้งวิชาที่เรียนอยู่ทั้งแบบ งานเต้นของคณะแบบ AC คณะเต้นอะไรเงี้ยแบบมันก็ต้องมีอะไรเงี้ย ยิ่งช่วงนั้นคือแบบ นอนแบบ ตอนตีสองตีสามแทบทุกวันเพราะว่า เราต้องตื่นเรียน9 โมงใช่ไหมทุกคนตื่นไปเรียน9 โมงเลิกเรียนก็4 โมงเย็นแล้วก็ต้องไปซ้อมเต้นตั้งแต่4 โมงเย็นถึงแบบ4 ทุ่ม5 ทุ่มหลังๆหน่อยก็ตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามีงานเต้นตลอดอะไรเงี้ยใช่มีงานเต้นซ้อมประมาณ6 เดือนกว่าๆแบบ ช่วงนั้นก็เลยแบบว่าสนิทกับเพื่อน AC มากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ เต้น เต้นตลอดเต้นทุกวันอะไรเงี้ยช่วงนั้นก็เลยจะผอม ผอมกับตอนนี้เพราะว่าออกกำลังกายทุกวันต้องวิ่งรอบสวนนันนะทุกคน ใช่ต้องวิ่งรอบสวนนันทุกวันอะไรเงี้ย เฮ้ยฟิลเตอร์หายอะ นาคือไม่ไหวทุกคน ฟิลเตอร์ช่วยชีวิตครับ เมาพี่วุฒิหน่อยพี่วุฒิเหรอพี่วุฒิอะเขาใจดีนะแต่ว่าตอนแรกๆอะเนี่ยกลัวพี่วุฒิอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบ ไม่เคยเจอพี่เขามาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ นั่นแหละมันคือการปรับตัวทุกคนแต่พอหลังๆนะก็คือแบบพี่เขาใจดีอะไรเงี้ยก็ดูแลแบบดูแลดีแบบดีแบบดีมากพาไปกินพาไปเที่ยวพาแบบจับโปเกมอนอะไรเงี้ยหลังก็สนิทกับพี่เขามากขึ้นอะไรเงี้ยใช่ แต่ช่วงแรกๆก็แบบยังทำตัวไม่ถูกแบบยังเก่งยังอะไรอย่างเงี้ย แต่หลังๆก็แบบดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ย พี่วุฒิชอบพาไปกินอะไรเงี้ยแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือ <laughs> ช่วงลดความอ้วนแล้วแบบพี่วุฒิมาหาอะไรเงี้ยแบบมาที่บางแสนแล้วพาไปกินหมูกระทะแล้วพาไปกินของหวานต่อที่แบบ <laughs> เริ่มช่วงนั้นก็แบบมีถ่ายอะไรเงี้ย ช่วงใกล้ๆถ่ายจะจบอะไรเงี้ย กะว่าจะลดน้ำหนักถูกพี่วุฒิมาก็คือกิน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  เขาใจดีใจดีมาก ดีจ้าลาดาไลฟ์หนึ่ง เรียนการแสดงเป็นไงบ้างสนุกไหมเรียนการแสดงเหรอครับนี่ก็แบบมีบ้าง มีช่วงแบบช่วงแรกๆของซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย ก็สนุกนะทุกคนคือแบบ เขาก็สอนเกี่ยวกับการแสดงแบบว่าให้เข้าใจก่อนว่าแบบการแสดงอ่ะไม่ใช่ การแสดงก็คือการไม่แสดงทุกคนก็คือ ความหมายของมันคือแบบการแสดงก็คือการไม่แสดงก็คือแบบสมมติอะเราจะกินน้ำอะไรเงี้ยถ้าเราแสดงเราก็จะ over acting มันดูเป็นไม่ทำแบบไม่ธรรมชาติอะไรเงี้ย ใช่เราต้องทำให้แบบเป็นธรรมชาติก็คือแบบ เหมือนไม่แสดงอะทุกคนนั่นแหละที่เขาหมายถึง จะฟ้องพี่วุฒิว่านอนดึก <laughs> ฟ้องไปเลยครับ เพราะว่าพี่วุฒิก็เคยแบบพาจับโปเกมอนดึกเหมือนกัน การนอนดึกไม่ใช่เรื่องปัญหาครับ แต่ว่าช่วงนี้ขอบตาดำมากแล้วก็สิวขึ้นเยอะมากเพราะว่าเครียด แบบเครียดมากๆอะไรเงี้ยเครียดเกี่ยวกับบัญชีไหนจะนอนอ่านหนังสือดึกอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ แต่ว่าสอบบัญชีผ่านไปแล้วมันก็เลยโล่งโล่งแบบโล่งมาก ก็เลยต้องหกวิชาที่จะต้องสอบ หลังๆจะหนักหน่อยเพราะว่าแบบวันหนึ่งสอบ 2-3 วิชาอะไรเงี้ย เราจะไปนอนทุกคน เพราะว่าเราก็เริ่มไม่ไหวแล้ว นี่ก็เริ่มอ่านหนังสือต่อเหมือนเดิม พี่ STMD คนแรกที่เจอคือใครครับคนแรกที่เจอ เหรอ เจอโฟกคนแรกใช่ โฟกคนแรกแล้วก็เจอภูต่อเพราะว่าวันนั้น ไปกรุงเทพแล้วพี่วุฒิก็พาไปคลินิกอะไรอย่างเงี้ยก็เจอโฟกพอดี Final สู้ๆครับ สู้ครับสู้ๆครับสู้ครับครับ ฝันดีนะครับผ่อนเยอะๆอย่าเครียด <laughs> ครับผม สอบอีกไม่กี่ตัวก็เสร็จแล้วสู้นะคะไม่ต้องแต่ ขอบคุณนะครับ แค่6ตัว ก็จะจบ <laughs> ก็จบปี2อ่ะทุกคนดีใจ ผ่านไปครึ่งทางแล้วปีหน้าก็ต้องไปฝึกงานทุกคน ต้องหนักแน่เลย ขอให้เจอแบบที่ฝึกงานดีๆเลย ไว้เหมือนกัน ปีที่แล้วยังบ่นยังอยากจะ drop อยู่เลย ฝันดีครับผม คณะหลังมอมีแต่คนหน้าตาดีจริงไหม จริงครับ <laughs> ยิ่งคณะการจัดการนะครับโอ้โหหน้าตาดีทุกคนนะครับยิ่งสาขาบัญชีนะครับคือแบบ100กว่าคนคือหน้าตาดีทุกคนครับนี่เป็นไง คณะการจัดการมีแต่คนหน้าตาดี แต่ว่าอยู่หลังมอไม่ค่อยเจอคณะอื่นเลยโถ ช่วงปีหนึ่งอาจจะเจอคณะอื่นเยอะ เพราะว่าแบบมีวิชาเรียนรวมอะไรเงี้ยแต่ พอขึ้นปีสองมันก็ไม่ค่อยเจอแล้ว เจอแต่ คณะตัวเองอะไรเงี้ย ก็จะมีพี่ที่แบบ พี่ชอบที่ชอบแบบบอกว่า เนี่ย ถ้าหาแฟนนะต้องรีบหาตั้งแต่ปีหนึ่งเพราะว่าเราอ่ะจะเจอคณะอื่นตอนปีหนึ่งเยอะอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบขึ้นปีอื่นแล้วเราก็จะไม่เจอคณะอื่นแล้วก็จะไม่มี เอ็นดูแต่หน้าตาดีกันจริงนะ <laughs> อย่าอวยครับขอร้อง แต่ว่าคณะผมมาผู้ชายน้อย ผู้หญิงเยอะ จริงสาขาผมคือแบบ อยู่คณะกลางมอก็ไม่เจอครับเรียนเสร็จก็กลับหอนอน <laughs> จริงแล้วชีวิตเราไม่เหมือนในซีรีส์นะทุกคนที่แบบ <laughs> จะเจอแบบเจอรักกลางมหาลัยอย่างเงี้ยแบบพอเรียนเสร็จก็ไม่ไหวก็กลับไปนอนแล้วทุกคนกลับไปหาอะไรกินกลับไปนอน ชีวิตจริงมันเป็นอย่างนี้ทุกคนเรื่องจริง ยิ่งแบบเรียนบัญชีเนี่ยแบบอ๋อ รีบกลับมานอนทุกคน ฉีกมาทั้งส่วนไปอีก <laughs> แต่เสียดายพอแบบมีโควิดอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีกิจกรรมของมหาลัยอะไรเงี้ย รู้สึกเสียดายแบบ ช่วงเวลามากเพราะแบบตอนปีหนึ่งแบบกิจกรรมของมหาลัยมันเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วเราเจอคนเยอะเราแบบยิ่งเจอเรายิ่งมีเพื่อนเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอแบบอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเจอใคร เพราะว่าตอนปีหนึ่งมันต้องซ้อมเต้นอะไรเงี้ยก็เจอคนที่ศูนย์กิจเยอะอะไรเงี้ยก็แบบรู้จักคนเยอะขึ้นอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปนอนนะทุกคน บ๊ายบายนะทุกคนฝันดีนะ บาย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